ไม่ใช่ปฏิบัติกันไปคนละทิศละทาง ไม่รู้ว่านิพพานคืออะไร แล้วก็ปฏิบัติกัน ตัวใครตัวมันของใครของมัน คิดเองเออเองทำเองไม่เป็นไปตามพระธรรมคำสอน มันจึงทำให้เกิดปัญหาหลากหลายมาก แล้วตั้งคนใหม่มาก็เมื่อวานก็มาก็เหมือนกันหลายคน แต่ละคนที่มาก็มุ่งจะมาเอานิพพาน แต่นิพพานมันเป็นลักษณะของหนีโลก หนีโลก มาหาความว่าง หนีโลกจะมาเอานิพพาน แล้วก็ไม่รู้ว่านิพพานคืออะไร หนีมาหาความว่างหนีมาหาความ ไม่มีอะไร ทำหัวกวงกวงใจกวงกวงมาเป็นความว่างไม่ยึดถืออะไร มาหามาให้รับรองบ้างต่างๆเนี่ย มันถึงสอนยังไงพูดยังไงก็ไม่เข้าใจ ก็คิดว่าคงไม่ใช่เข้าใจง่ายๆเพราะว่า มันตั้ง ที่จะไปเอานิพพานมาผิดคือมันมีตัวตนของผู้ที่จะไปเอานิพพาน เมื่อมีตัวตนของผู้จะเอานิพพานมันก็เลยมีแต่ความ ไม่พอใจ ไม่พอใจ เพราะมันแสวงหาความพอใจ แสวงหานิพพาน ตามที่ตัวเองพอใจแต่ตัวเองก็ไม่รู้นิพพานมันคืออะไรแต่ตัวเองก็ไปสร้างนิพพานคือความว่างทำหัวกวงๆใจกวงๆให้เป็นความว่างไว้ไม่จำอะไรเลย หลวงตาสอนอะไรจำไม่ได้สักอย่างเดียว เพราะว่าใจมันว่างเปล่าตลอดเวลาเลย เลยไม่รู้ว่าหลวงตาสอนอะไร แล้วก็ยังทำอย่างนี้อยู่ตลอดเวลาทำอยู่อย่างเนี้ย ทุกวันก็ทำอยู่อย่างเนี้ย หลวงตาสอนอะไรจำไม่ได้เลยมันว่างไปหมดเลยว่างตลอดเวลา จำไม่ได้สักอย่างเดียวไม่เข้าใจอันนี้ว่าไม่ อันนี้ไม่ใช่นิพพาน มโนอันนี้มันมโนเอาเอง นิพพานมันคือ ทุกปัจจุบันเนี่ยมันมีการรับรู้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ สภาวะธรรมเป็นอย่างไรทั้งภายนอกสภาวะธรรมเป็นอย่างไรทั้งร่างกายจิตใจ ของตนเองเนี่ย มันก็ยอมรับตามความเป็นจริง ในทุกปัจจุบันขณะ ยอมรับตามความเป็นจริง ของสภาวะธรรมที่เกิดขึ้นภายในร่างกายจิตใจ ยอมรับสภาวะธรรม ที่ได้รู้ได้เห็นได้ยินได้สัมผัสทางภายนอกทุกปัจจุบันขณะยอมรับ ตามความเป็นจริง การที่ใจยอมรับตามความเป็นจริงได้ ในทุกปัจจุบันขณะ แน่ๆมันก็เลยไม่มีเลยไม่มีผู้ทุกข์เพราะมันยอมรับตามความเป็นจริงได้ ข้างนอก ตาหูจมูกลิ้นกายห้าประตูภายนอกรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสภายนอกห้าประตู ภายในหนึ่งประตู ประตูใจคืออาการรับรู้อาการ รับรู้อาการของใจรับรู้สภาวะต่างๆเนี่ย รับรู้ตามความเป็นจริงเรียกว่าพอใจ พอใจกับสภาวะที่รับรู้ในทุกปัจจุบันขณะพอใจ มันเป็นยังไงทุกปัจจุบันขณะก็พอใจรับรู้ด้วยความพอใจ นี่เหมือนหลวงปู่องค์หนึ่งที่เขาเรียกว่าหลวงปู่ดีเนาะ คือท่านกระทบอะไรสัมผัสอะไร แต่ก็ว่าดีเนาะ ใครเกิดอุบัติเหตุมาหาท่านแต่ก็ว่าดีเนาะ ก็ถามท่านว่าทำไมดีอุบัติเหตุมาท่านก็ว่าดีเนาะที่มันไม่ตาย ก็ ยอมรับตามความจริงก็มันเกิดขึ้นแล้ว อย่างไฟไหม้บ้านเขาก็มาหาหลวงปู่ดูลตุโลพ่อแม่ครูอาจารย์เจ้าแห่งจิตว่า ทำไมมาทำบุญทำความดีกับหลวงปู่ แล้วทำไมไฟยังไหม้บ้านทำไมไฟมันไม่ไปไหม้บ้านคนชั่ว หลวงปู่ท่านก็บอกว่าไฟเขาก็ทำหน้าที่ของเขาโดยธรรมชาติ สมบูรณ์ถูกต้องตามธรรมชาติ ไฟเขาไม่เลือกหรอกว่าต้องไปไหม้บ้านคนชั่ว บ้านคนที่ทำบุญทำกุศลน่ะ จะต้องไม่ไหม้ แต่ใจคนเนี่ย มันไม่พอใจ ไม่พอใจที่ไฟมาไหม้บ้านของเรา แต่ไม่ไปไหม้บ้านคนอื่น แต่เราพอใจถ้าไฟไปไหม้บ้านคนอื่นแล้วไม่ไหม้บ้านเราเราพอใจ อย่างนี้มันก็จะมีแต่ ความโลภอยู่ในใจตลอดคือ ถ้าอะไรก็ตามถ้าเราได้ มันเป็นผลประโยชน์ของเราเรารู้สึกว่าพอใจ แต่ถ้าเรามันไม่ได้อย่างที่เราพอใจ มันก็ มีความทุกข์มีความเครียดทันทีมันก็อย่างนี้ก็เป็นความโกรธดังนั้นในความโลภความโกรธมันก็เป็นของคู่กัน ความโลภคือความไม่รู้จักพอใจไม่รู้จักพอ เมื่อใจไม่รู้จักพอมันไม่พอใจไม่พอใจอะไรเกิดก็ไม่พอใจไม่พอใจความโกรธความไม่พอใจความคับแค้นใจมันก็เกิดขึ้นมันจากความที่ว่ามันไม่ได้อย่างใจ ไม่ได้อย่างใจอะไรอ่ะก็ไม่ได้อย่างใจอย่างที่ตัวเองอ่ะ พอใจตัวเองต้องการเมื่อตัวเองอ่ะพอใจสิ่งใดและตัวเองต้องการสิ่งใดแล้วมันไม่ได้อย่างใจมันก็เลยไม่พอใจมันก็เลยกลายเป็นความโกรธความโลภกับความโกรธมันก็ติดกันมาแน่ๆถ้าสิ้นความโลภมันก็สิ้นความโกรธ นั้น มันมีอะไรเกิดขึ้น มันเกิดขึ้นแล้วมันเป็นแล้วมันเป็นอยู่อย่างนั้นในปัจจุบันขณะ มันก็ รู้จักพอ รู้จักพอหรือพอใจหรืออย่างปุ่นดีเนาะท่านว่าดีเนาะ มันเป็นยังไงก็ดีเนาะ เกิดอุบัติเหตุมาดียังไงแล้วปู่ก็ดีเนาะที่ไม่ตาย เดี๋ยวเอาพอมีคนตายมาหาท่านมาถาม ว่ามันมีคนตายลูกหลานตายร้องห่มร้องไห้ท่านก็ว่าดีเนาะเอามันดียังไงอ่ะ ลูกหลานตาย ก็ดีเนาะมันก็จะไม่ต้องมา ทุกข์ทรมานกับร่างกายที่มาแก่มาเจ็บมาป่วยเป็นคนไข้ติดเตียงดีเนาะ อะไรถ้ากับว่ามันถ้ากับมองมันดีเนาะไปหมดน่ะดีเนาะเนี่ย เขาจะมาทำร้ายท่านก็ทำร้ายก็ดีเนาะ เอาจะทำร้ายหลวงปู่ดีเนาะยังไงเขาก็ไม่มาฆ่าท่านไง เขาแค่ทำร้ายเขาไม่ฆ่าเอาถ้าฆ่าให้ตายฆ่าให้ตายก็ดีเนาะมันจะได้หมด เรื่องหมดราวก็สักที ถ้าก็ดีเนาะหมดนะ เขา ท่านไปเทศที่วัด หนึ่งก็นิมนต์ท่านไปเทศ ถ้าก็ฉันกาแฟเสร็จแล้วก็ดีเนาะแล้วท่านก็วาง พอท่านรู้จักธรรมะลูกศิษย์ก็โอ้ยของก้นบาทก้นบาท ก็ไปเอากาแฟของหลวงปู่มากิน กินก็ไปเค็มปิดปีเลยเพราะว่าคนตักเกลือใส่นึกว่าเป็นน้ำตาล ก็ไปบอกหลวงปู่ว่า กาแฟมันเค็มอย่างนี้หลวงปู่ว่าดีเนาะได้ยังไงอ่ะหลวงปู่ก็บอกว่าดีเนาะไม่เคยกินกาแฟไม่เคยฉันกาแฟใส่น้ำตาล แล้วเนี่ยใจของท่านมันก็เลยสงบสงบเพราะว่าท่านพอใจใจท่านรู้จักพอ ไม่ใช่สงบเพราะว่า ต้องพึงพอใจใจที่สงบ เมื่อใจไม่สงบไม่พอใจ อย่างนี้ใจมันไม่รู้จักสงบหรอกเพราะว่ามันไม่รู้จักพอใจมันไม่รู้จักพอมันเลยไม่มีทางสงบได้หรอก แต่เนี่ยมันสงบ ขนาดนี้ก็ดีเนาะพอใจใจรู้จักพอมันสงบแค่นี้ก็ดีเนี่ยใจมันเลย ไม่มีความทุกข์ไอ้ใจที่ไม่มีความทุกข์กับสงบแค่นี้เขาเรียกว่าใจมันสงบ แต่อาการของใจอ่ะ มันสงบหรือไม่สงบอ่ะมันเป็นอีกเรื่องนึง แต่ใจอ่ะมันรู้จักพอกับใจที่สงบ ใจมันเลยสงบ สงบอะไรก็สงบจากกิเลสและสงบจากความทุกข์ไงมันก็เลยนิพพานเรียกว่านิพพานทั้งที่อาการของใจอ่ะ มันไม่ได้สงบอย่างที่น่าพอใจ อาการของใจอ่ะมันไม่ได้สงบถึงขั้นขนาดที่น่าพอใจ แต่ใจของท่านก็พอใจ พอใจ สงบแค่นี้ก็พอใจเมื่อใจมันพอใจอ่ะมันก็เลยสงบจากกิเลส เพราะไม่มีความโลภเมื่อไม่มีความโลภมันก็ไม่มีความโกรธคือไม่พอใจ ท่านก็เลย ใจของท่านรู้จักพอใจของท่านก็เลยสงบจากกิเลสสงบจากกิเลสตัณหาสงบจากความทุกข์อันนั้นเนี่ยเขาเรียกว่านิพพานทุกปัจจุบันขณะ แต่อาการของใจอ่ะ มันอาจจะสงบ หรือไม่สงบมันจะสงบถึงขั้นดีที่ดีเลิศที่สุดจะว่างเลิศที่สุดหรือไม่ว่างเลิศที่สุดแต่ท่านพอใจ ใจของท่านรู้จักพอว่างขนาดนี้ก็พอใจมันไม่ว่างขนาดนี้ก็พอใจ มันสงบขนาดนี้ก็พอใจมันไม่สงบขนาดนี้ก็พอใจพอใจไงสงบแค่นี้เองก็พอใจ มันว่างขนาดเนี้ยพอใจ พอใจใจท่านรู้จักพอใจของท่านเลยนิพพานทุกปัจจุบันขณะคือ ท่านพอใจใจท่านรู้จักพอใจของท่านเลยนิพพานเพราะว่าใจของท่านเลยสงบจากกิเลส สงบจากตัณอวิชชาตัณหาอุปทานจากความยึดมั่นถือมั่นด้วยความไม่พอใจไม่พอใจอะไรก็ไม่พอใจไม่พอใจไม่พอใจคนนั้นไม่พอใจคนนี้ไปอยู่กับพ่อแม่พี่น้องไปอยู่กับลูกหลานไปอยู่กับใครก็ไม่พอใจไม่พอใจตรงนั้นไม่พอใจตรงนี้มาอยู่วัดเสร็จแล้วก็ไม่พอใจอยู่ตรงนี้ก็ไม่พอใจอยู่ตรงนั้นก็ไม่พอใจอากาศตรงนี้ก็ไม่พอใจไปอยู่นั่งหน้า พระพุทธเจ้าองค์ขาวอุ้ยร้อนไปไม่พอใจอยากมานั่งในศาลานั่งในศาลาอึดอัดไม่พอใจ เดี๋ยวก็ไปนั่งอีกเอ้า เขาบอกว่านั่งหน้าพุทธเจ้าพุทธเจ้าพูดได้ไม่เห็นพุทธเจ้าพูดได้ที่ไม่พอใจ เพราะใจของท่านเนี่ยไม่รู้จักพอ ก็ถามหลวงปู่ดูลย์โตโลว่า หลวงปู่รู้ไหมว่าคุณหญิงเนี่ยเขาไม่พอใจหลวงปู่ ที่หลวงปู่เนี่ยไม่ทำตามเขาที่เขาต้องการ หลวงปู่บอกว่ารู้ เขาไม่พอใจเพราะใจเขาไม่รู้จักพอ พวกเราปฏิบัติธรรมกันอยากได้นิพพานนิพพาน แต่ไม่รู้ว่านิพพานคืออะไร มีแต่ความโลภ มีแต่ความโกรธ มีแต่ กูของกูของกูกูจะ ไอ้นั่นก็ของกูของกูเพราะไม่พอใจบอกว่านั่นไม่พอใจคนนี้ไม่พอใจเหลือบยุงลิ้นลายแมลงไม่พอใจอากาศไม่พอใจนั่งอยู่ตรงนี้ก็ไม่พอใจย้ายไปตรงนี้ไม่พอใจย้ายไปตรงนี้ไม่พอใจ อะไรก็ไม่พอใจไม่พอใจไม่พอใจ เนี่ย มันไม่เข้าใจ คือสงบแค่นี้ก็ไม่พอใจว่าขนาดนี้ก็ไม่พอใจ อาการฮัดอึดอัดหงุดหงิดไปแล้วก็ทำให้หัวมันกวงกวงใจมันกวงกวงโบโบไว้ หนีความจริง หนีความจริง ทำหัวกวงกวงใจกวงกวงโบโบไว้หนีความจริง แล้วก็บอกว่านั่นนิพพานนิพพานปลอมสร้างนิพพานปลอมไว้ในใจมันก็เลยต้องกินยา ต้องพึ่งยาระงับประสาทพึ่งจิตแพทย์ตลอดเพราะว่า มันไม่มีความเข้าใจว่ามันนิพพานมันคืออะไร มันเลยมีความโลภไม่รู้จักพอสร้างนิพพานปลอมมาหลอกลวงตัวเองใจของตัวเองเนี่ยมันไม่เข้าใจว่าอะไรคือนิพพานใจที่รู้จักพอทุกปัจจุบันขณะแค่นี้ก็พอใจ พอใจพอใจมันรู้จักพอมันก็เลยนิพพานทุกปัจจุบันขณะไม่มีความทุกข์เดือดร้อนอะไรเอาก็ทำมาหากินต่อไปขยันเข้า ได้แค่นี้อีกพอใจพอใจ เอาขยันไม่ใช่ว่าถ้าใจรู้จักพอพอใจแล้วมันก็เลยกลายเป็นคนยากจนอนาถาไม่รู้จักขวนขวายเลยไม่ใช่นี่มันเข้าใจผิด คือมันถือว่าวันนี้มันทำมาหากินได้มาขนาดนี้ก็พอใจ วันพรุ่งนี้มันได้น้อยหน่อยก็พอใจ วันรุ่งขึ้นมันได้มากหน่อยก็พอใจ พอใจมันก็นิพพานทุกปัจจุบันขณะ นิพพานทุกปัจจุบันขณะอยู่ที่พอใจ วันนี้มันได้มันขายได้ขนาดนี้พอใจเนี่ยวันรุ่งขึ้นมันขายได้มากหน่อยพอใจ วันรุ่งขึ้นวันต่อไปมันขายน้อยกว่าเดิมก็พอใจ ก็พอใจทุกปัจจุบันขณะมันก็นิพพานทุกปัจจุบันขณะ จะเอาอะไรอ่ะก็จะเอานิพพานเอานิพพานมาอยู่วัดจะนิพพานแต่จะไปเอาอะไรอ่ะ ไม่พอใจอะไรก็ไม่พอใจจะไปเอาอะไรเอาว่าง ไม่ว่างไม่พอใจ จะเอาสงบไม่สงบไม่พอใจ อันนั้นมันเป็นความโลภมันเป็นกิเลสมันไม่ได้เป็นนิพพาน มันไปเอาอาการไปเอาสภาวะ แล้วไอ้ที่เราไปเอาอ่ะมันเป็นกิเลส เอาพอใจใจมันรู้จักพอมันสิ้นกิเลสใจขนาดนั้นไปจุบันมันสิ้นกิเลสมันไม่มีกิเลสเอาพอใจพอใจแค่นี้ก็พอแล้วพอใจรู้จักพอมันก็เลยไม่มีกิเลสไม่มีกิเลสมันก็ไม่มีความโลภเมื่อไม่มีความโลภเพราะความอยากมันก็เลยไม่มีความโกรธเนี่ยถ้ามัน มีความอยากแล้วมันไม่ได้อย่างใจมันก็โกรธทันทีมันก็หงุดหงิดไม่พอใจพอใจไม่พอใจความโลภมันก็ติดมาเนี่ยพอมันมีความโลภติดมาความโกรธมันก็ต่อหางเลย พอใจพอไม่พอใจ ไม่พอใจคือมันไม่ได้อย่างที่ต้องการพอไม่ได้ต้องการความไม่พอใจเกิดขึ้นมันได้เป็นอย่างที่ต้องการความไม่พอใจเกิดขึ้นทันที เนี่ย มันก็เลยมีแต่ความพอใจไม่พอใจพอใจไม่พอใจพอใจไม่พอใจอะไรก็พอใจตะพุตะพือคือทุกปัจจุบันก็พอใจแค่นี้ก็พอใจแค่นี้ก็พอใจแล้ว พอใจพอใจไม่ถึงว่ามันเนี่ยใจมันรู้จักพอใจมันรู้จักพอ นั่นหลวงตามหาบัวยาสัมปโนตอนที่ท่านทอดผ้าป่าช่วยชาติ ท่านก็รับผ้าป่าช่วยชาติคนก็เอาดอลลาร์มาถวายท่านเอาทองคำมาถวายท่าน อ้าวใครมาถวายเท่าไหร่ก็พอใจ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 เดี๋ยวมาถวายบาทหนึ่งพอใจพอใจถวาย10 บาทพอใจพอใจ อ้าวถวาย สลึงเดียวพอใจพอใจถวายเท่าไหร่ถ้าก็พอใจพอใจถวายขนาดไหนก็พอใจหมดเลย คนไม่เข้าใจหาว่าหลวงตามหาบัวยึดติดยึดถือ ยังยึดติดยึดถือกับอะไรก็พอใจอะไรก็พอใจยังยึดติดยึดถือคือเอาความคิดของปุถุชนไปใส่ท่าน แล้วว่าท่าน ยังยึดติดยึดถือท่านได้เท่าไหร่ท่านก็พอใจคนมาใส่สลึงเดียวท่านก็พอใจคนไม่มีอะไรเลยในสวนเนี่ยมีผลไม้ลูกหนึ่งเอามาใส่บาตรท่านท่านก็พอใจ คนไม่มีในสวนไม่มีไม่ยากจนไม่มีเงินไม่มีผลไม้เก็บผักข้างถนนมาถวายท่านท่านก็พอใจ อย่างพุทธเจ้าเสด็จ พระองค์เสด็จพระราชดำเนินไปอ่ะ มีคนที่มันเก็บ ไม่ยากจนมากไม่มีอะไรรายได้มีแค่เก็บดอกบัวตามริมทางอ่ะ ตามริมทางตามคลองตามริมทางไปขายให้พระราชา ทุกวันพระราชาเลยอ้าวเลยจะต้องเก็บดอกบัวมาขายทุกวันนะอะไรที่จะได้เงิน ก็รอดอกบัวจากคนเนี้ย พุทธเจ้าเสด็จมา พอดีดอกบัวกำเนี้ยจะต้องเอาไป ขายให้พระราชาให้พระราชาไปแลกเงินมาทุกวัน แต่ไม่มีแล้วดอกบัวมันเก็บไม่ได้แล้วมันสายไปแล้ววายไปแล้ว หมดแล้วก็ แต่พุทธเจ้าเสด็จมาถ้าเอาดอกบัวถวายพุทธเจ้าหมดก็ เดี๋ยวพระราชาไม่ได้ดอกบัวต้องโดนประหารชีวิต ก็ทำยังไงแต่อยากได้เอาดอกบัวไม่มีอะไรเลยที่จะถวาย ก็ตัดสินใจดอกบัวถวายพุทธเจ้า เนี่ย อ้าวไม่มีดอกบัวพระราชาไม่มีดอกบัวบูชาพระวันนี้อ้าวทำไมดอกบัวไม่มีโอ้โหกลัวมากเลยยอมเข้าไปรับผิดยอมให้พระราชาประหารชีวิต ว่า ดอกบัวถวายพระพุทธเจ้าไปหมดแล้ว ไม่มีอะไรถวายพุทธเจ้าโอ้พระราชาชอบใจมากเลย เลยพระราชทานรางวัลเองเนี่ย ถามว่าดอกบัวที่เก็บมาข้างทางพุทธเจ้าพอใจไหมพอใจ ถวายเงิน10 ล้าน100 ล้านพอใจถวายดอกไม้ถวายดอกบัวริมทางพอใจไหมพอใจ นิพพานมันอยู่ที่ใจมันรู้จักพอใจ นั่นแน่นั่นคือนิพพานทุกปัจจุบัน ไม่ได้หมายถึงว่าเราได้อะไร แต่ใจมันรู้จักพอ นั่นน่ะคือนิพพานไม่ใช่เราต้องได้อะไรต้องได้ความว่างต้องได้ความสงบยิ่งกว่านี้ถึงจะพอใจต้องได้สถานที่ที่อย่างนี้ต้องได้คนที่ถูกใจนี่ได้อาหารที่ถูกใจ ได้อะไรที่ถูกใจ อย่างนี้มันก็ นิพพานไม่ได้แล้วเพราะว่ามันหาแต่ความถูกใจความไม่ถูกใจมันย่อมเกิดขึ้น นี่แน่พระสารีบุตรอะ ถวายงานพัดพุทธเจ้าที่ถ้ำสุกลขาตา เนี่ย ที่ ถ้ำสุกละขาตาภูเขาคิจกูฏเนี่ย แล้วก็ หลานของพระสารีบุตรอะ โมโหพุทธเจ้าเอาพระสารีบุตรซึ่งเป็นลุงมาบวชไม่พอใจ ทีฆานาคะปริพาชก มาอาละวาดพุทธเจ้าหาว่าพุทธเจ้าเอาลุงของตัวเองมาบวช ไม่พอใจไม่พอใจพุทธเจ้าพูดอะไรก็พูดธรรมะอะไรก็ไม่พอใจพยายามจะชี้แจงไงก็ไม่พอใจ อย่างนั้น ตถาคตเธอก็ไม่พอใจตถาคตด้วยสิไม่พอใจ อาละวาดไม่พอใจอย่างเดียว ลุงคือพระสารีบุตรก็ถวายงานพัดพุทธเจ้าอยู่ด้วยแต่หลานก็ทะเลาะกับพุทธก็เถียงพุทธเจ้าอยู่นั่นแหละ ก็นั่งฟังหลานเถียงพุทธเจ้าตอนที่พุทธเจ้าแสดงธรรมกับพระสารีบุตรตรงๆนะพุทธเจ้าไม่เข้าใจ พระสารีบุตรไม่เข้าใจ ตอนที่พุทธเจ้าขณะพระสารีบุตรเป็นปัญญาเป็นเลิศนะเป็นอัครสาวกเบื้องขวามีปัญญาเป็นเลิศ พุทธเจ้าแสดงธรรมต่อหน้าไม่เข้าใจ แต่พอเห็นหลานตัวเองนั่นแหละ มาเถียงพุทธเจ้าเถียงเอาไม่พอใจเลยก็ไม่พอใจไม่พอใจ ไม่พอใจ พุทธเจ้าก็อย่างนั้นเธอก็ไม่พอใจตถาคตไม่พอใจเนี่ย อะไรก็ไม่พอใจอย่างนั้นเธอก็ต้องไม่พอใจจิตใจของเธอที่ไม่พอใจด้วยไม่พอใจคนนี้ไม่ใช่เธอพอใจที่ จะไม่พอใจคนนั้นไม่พอใจนี่อันนี้เธอพอใจอันเนี้ยมันเป็นกิเลส เธอพอใจที่ใจของเธอไม่พอใจคนนี้มันเป็นกิเลสอย่างนี้เธอก็ต้องเนี่ยเธอต้องไม่พอใจใจของเธอที่พอใจที่ใจของเธอไม่พอใจคนนั้นไม่พอใจนี่ไม่ใช่เธอพอใจกับจิตใจของเธอพอใจคนนั้นไม่พอใจคนนี้เพราะเธอจะอะไรก็ไม่พอใจไม่พอใจแล้วเธอก็พอใจกับจิตใจของเธอที่เธอไม่พอใจนั้นไม่พอใจนี้อย่างนี้มันเท่ากับพอใจจิตใจของเราที่มันมีกิเลส นั่นแหละ พระสารีบุตรถวายการพัดนิพพานเลย บรรลุนิพพานทีฆานาคะ ฟังจบก็บรรลุแค่พระโสดาบัน นั่นเนี่ยพวกเราปฏิบัติธรรมมันไม่รู้อะไรเป็นธรรม ไม่รู้อะไรเป็นธรรมมีแต่ความพอใจไม่พอใจ เนี่ย นั้นพระราชา อยู่ปราสาททองคำ ดื่มน้ำจากจอกทองคำ ดื่มน้ำจากแก้วแก้วหรือจอกทองคำ ยาจกอ่ะ มีกระต๊อบ อยู่ข้างปราสาทพระราชา พระราชาอยู่ขึ้นไปบนปราสาทแล้วมองเห็นกระต๊อบยาจกไม่พอใจ ไม่พอใจมองไปทางไหนมันสวยงามหมดเลยไอ้เจ้ายาจกเนี่ยมัน มีกระต๊อบอยู่ ตรงเนี้ย ตรงอื่นพระราชาก็ไม่มองชอบมามองตรงนี้แล้วก็ไม่พอใจ ไม่พอใจกระต๊อบยาจกเนี่ยมันมาขวางทางขอซื้อมันก็ไม่ขายหาทางจะฆ่ามันก็ไม่ได้ ไม่รู้จะทำยังไงคือกระต๊อบมันมาขวางสายตาไม่พอใจเนี่ย แต่ยาจกเนี่ยเลิกทำไร่ทำนาเสร็จก็มานอนเป่าขลุ่ยเสียงขลุ่ยมันก็ ลอยละล่องไปถึงปราสาทพระราชา พระราชาไอ้ยาจกนี่ มันมีความสุขเหลือเกิน มันมีความสุขอะเราอยู่ปราสาททองคำดื่มน้ำจากจอกทองคำไม่มีความสุขเลย ไม่มีความสุขไอ้ยาจกนี่มันทำไมมีความสุขยาจกอะ มันอยู่กับตอบดื่มน้ำจากกะลามะพร้าว เขามีความพอใจ กับในปัจจุบันขณะพอใจในปัจจุบันขณะเขาก็มีความสุขความสุขมันอยู่ที่ใจรู้จักพอแต่พระราชา ใจไม่พอไม่พอใจ พระราชาเลยไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์เห็นกระต๊อบไอ้เจ้ายาจกนี่เลยทุกข์มากเลยยิ่งมันเป่าคุยเสียงมันโหยหวนมามันทำไมมีความสุขขนาดนี้วะเราเนี่ยโอ้โหอยู่ ปราสาทขนาดนี้ยังไม่มีความสุขเนี่ยเห็นไหมเพราะว่าพระราชาใจของพระองค์ไม่รู้จักพอ นิพพานมันอยู่ที่ใจรู้จักพอใจที่รู้จักพอเนี่ยคือใจที่สิ้นกิเลสทุกปัจจุบันขณะ สิ้นกิเลสตัณหา สิ้นอวิชชาตัณหาอุปาทานใจรู้จักพอ เรียกว่ายถาภูตญาณทัสสนะ คือใจยอมรับได้ ตามความเป็นจริงทุกปัจจุบันขณะหรือใจรู้จักพอทุกปัจจุบันขณะนั่นแน่ นิพพานเพราะว่าเมื่อใจมันสิ้นกิเลสรู้จักพอมันก็เลยไม่มีความทุกข์เดือดร้อนอะไรใจที่ไม่มีความทุกข์เดือดร้อนอะไรเพราะความไม่ยึดมั่นถือมั่นรู้จักพอทุกปัจจุบันขณะมันเลยเป็นใจที่นิพพานทุกปัจจุบันขณะ ไม่ใช่ว่าเราต้องได้อะไรอย่างใจ และเราจึงจะนิพพานและเราจึงจะนิพพานเราต้องว่างได้อย่างใจ ต้องเบาสบายได้อย่างใจต้องโปร่งโล่งเบาสบายว่างเปล่าได้อย่างใจต้องสงบได้อย่างใจจึงพอรู้จักพอเราก็หงุดหงิดอึดอัดไปทั่วไปนั่งหน้าพุทธเจ้าต่อหน้าพระขาวก็ไม่รู้จักพอ เราสงบไม่พอมันไม่นั่งตรงนี้ก็ไม่สงบเหลือบยุงนิดไรแมลงมากเกินไปร้อนเกินไปมันหนาวเกินไปมันอย่างงู้นอย่างนี้เอาเดินเข้ามาเดินในศาลาเข้ามานั่งในศาลาไม่มันอัดมันคับข้องมันมีศาลาคุมไม่มันรู้สึกไม่พอใจไปตรงนู้นดีกว่าไปตรงนี้ดีกว่า ไปหาที่สงบ ไปหาที่วิเวกเพื่อใจมันจะได้สงบวิเวก แล้วไปหานิพพานตามที่ต่างๆ โดยไม่เข้าใจว่านิพพาน มันอยู่ที่ใจที่รู้จักพอ มันก็เลยพอใจ ได้ทุกสถาน ได้ทุกเหตุการณ์ ได้ทุกเรื่องราว เมื่อมันเป็นอย่างนี้ก็พอใจเหมือนหลวงปู่ดีเนาะว่าก็พอใจดีเนาะดีเนาะพอใจตอนเนี้ยมันเกิดอุบัติเหตุเอาเกิดอุบัติเหตุก็เอาดีเนาะมันไม่ตายตายไปไงตายก็ดีมันจะได้ไม่ต้องมาทรมาน ก็ดีเนาะอย่างเงี้ยเนี่ย ดีเนาะใจรู้จักพอท่านก็เลย ไม่มีความทุกข์ไม่มีความเดือดร้อนอะไรเพราะใจท่านรู้จักพอดีเนาะทุกปัจจุบันไม่ใช่ว่าใจเริ่มรู้จักพอกลายเป็นคนยากจนไม่เป็นคนขวนขวายไม่ใช่เราก็ขวนขวายไป แต่ มันเป็นอย่างไรปฏิบัติก็ขวนขวายปฏิบัติไปทำความเพียรไป ใจมันเป็นอย่างไรก็รู้จักพอปฏิบัติขวนขวายไปทำความเข้าใจในเรื่องของธรรมไปใจก็สงบไม่สงบก็รู้จักพอปฏิบัติเพื่อรู้จักพอรู้จักพอ เนี่ยมันสงบหน้าตรงนี้ก็สงบหน้าตรงนี้ก็ไม่สงบหน้าตรงนี้ก็สงบบ้างเดี๋ยวก็ไม่สงบบ้างเดี๋ยวก็ว่างบ้างไม่ว่างบ้างเดี๋ยวอากาศก็ร้อนบ้างเดี๋ยวอากาศก็เย็นบ้างเดี๋ยวก็เหลือบยุงมากเดี๋ยวก็เหลือบยุงน้อยแต่ใจมันค้นพบสัจธรรมความจริงว่าถ้าใจรู้จักพอก็ก่อสุขทุกสถาน ใจไม่รู้จักพอก็เป็นทุกข์ในทุกที่ไม่ว่าจะทำอะไรก็เป็นทุกข์ไปหมดฉะนั้นเนี่ยถ้าใจไม่รู้จักพอมันก็พึ่งยาระงับประสาทอย่างเดียว ว่างเปล่ากินยาระงับประสาทว่างเปล่ากินยาระงับประสาท ต้องพึ่งแต่จิตแพทย์ไม่รู้จักพอไม่เข้าใจ เนี่ย นั้น ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้แล้ว ดูจิตใจเราไม่ใช่ว่าดูจิตใจเราให้ใจมันว่างดูจิตใจเราว่ามันรู้จักพอไหม มันมีความพอใจไหมอะไรก็พอใจ พอใจได้แค่นี้ก็พอใจสงบแค่นี้ก็พอใจได้อากาศแค่นี้ก็พอใจ ได้ความสงบแค่นี้ก็พอใจ พอใจ พอใจได้อาหารการกินมาแค่นี้ก็พอใจ ไม่ใช่วันนี้ได้อาหารอร่อยมากวันนี้ได้อาหารที่ดีเลิศมากเลยโอ้โหพอใจว่าหลังได้ อาหารที่ ธรรมดาธรรมดาไม่พอใจ อันนี้มันก็มีความทุกข์แล้ว มันไม่ใช่ว่าได้อะไรมาแล้วจึงจะมีความสุขไม่ใช่ ถ้าอย่างนั้นได้อะไรมันมีความสุขพอไม่ได้อย่างใจมันก็ทุกข์อีกอะไรมันก็มีความไม่พอใจความโลภ กับความโกรธความพอใจกับความไม่พอใจมันก็ติดกันมาเพราะด้วยความโลภนี่แหละถ้าไม่มีความโลภความโกรธมันก็ไม่มี ถ้ามันมีความจะต้องได้อย่างใจ เมื่อไม่ได้อย่างใจก็คับแค้นก็เป็นความโกรธถ้าได้อย่างใจ มันต้องที่จะพอใจมันเป็นความโลภ เนี่ยเราเข้าใจเรียนเรื่องความโลภความโกรธความหลงความสิ้นกิเลสแต่เราไม่เวลามีความโลภไม่เข้าใจ เวลามีความโกรธก็ไม่เข้าใจ ที่เราได้อะไรมาถูกใจถึงจะพอใจอันนั้นเป็นความโลภ พอความโลภมาเนี่ยความโกรธมันก็ติดมาพร้อมกันคือพอเราไม่ได้อย่างใจตอนนี้มันไม่พอใจ มันก็เลยเป็นความโกรธ เราก็เลยไม่สิ้นความโลภไม่สิ้นความโกรธเพราะเราไม่เข้าใจอะไรเป็นความโลภเราเลยมีแต่ความพอใจความไม่พอใจพอใจไม่พอใจต้องได้อย่างใจจึงจะพอใจพอไม่ได้อย่างใจไม่พอใจถ้าอย่างนี้มันก็สิ้นกิเลสสิ้นทุกข์ไม่ได้หรอก ไม่เข้าใจด้วยความไม่เข้าใจปฏิบัติธรรมแต่ไม่เข้าใจว่าอะไรเป็นธรรม อันเนี้ยท่านจะต้องศึกษาธรรม แล้วก็ดูจิตดูใจตัวเองไม่ใช่ดูจิตดูใจตัวเองแล้วคอยดูมันว่างหรือยังมันว่างหรือยังไอ้นี่มันปฏิบัติพอใจกับใจที่มันว่างถ้ามันไม่ว่างก็ไม่พอใจ อย่างนี้มันก็ปฏิบัติได้กิเลสตัณหาตลอดก็ดูจิตดูใจไม่ใช่ดูว่ามันเนี่ย พอใจไหมมันมีอะไรก็พอใจมันเป็นไงก็จิตใจเป็นไงก็พอใจกระทบไปนอกก็พอใจพุทธเจ้าจึงตรัสกับพยะว่าพยะ ถ้าเธอสักแต่ว่าเห็นสักแต่ว่าได้ยินเนี่ยสักแต่ว่ารู้สักแต่ว่ารู้แจ้งทางใจเนี่ย เธอจะนิพพานนั่นเนี่ยคือนิพพานคำว่าสักแต่ว่ารู้ทุกปัจจุบันเนี่ยนั่นเนี่ยคือนิพพาน นิพพานก็คือเห็นขนาดเนี้ยตอนนี้เห็นอย่างเงี้ยก็พอใจ เห็นอย่างเงี้ยก็พอใจ ได้ยินอย่างเงี้ยตอนนี้ได้ยินอย่างเงี้ยพอใจ ตอนนี้สัมผัสอย่างนี้พอใจรับรู้อย่างนี้พอใจมันมีอาการของกายสภาวะอาการของกายสภาวะของใจเป็นอย่างเงี้ยพอใจพอใจหมดแหละทุกขณะพอใจ พอใจเหมือนหลวงปู่ดีเนาะดีเนาะเป็นอย่างงี้วันนี้ไม่สบายมันดียังไงไม่สบายมันก็ดีเนาะดีกว่ามันตาย <laughs> มันตายไปไงมันตายก็ดีเนาะมันจะได้หมดเรื่องหมดราวไปจะได้ไม่ต้องมาทุกข์ทรมาน ไม่ใช่ว่ามันต้องได้อย่างใจมันถึงจะพอใจอันนี้มันเป็นกิเลสตัณหาเป็นแต่ความทุกข์ไม่สิ้นสุดมันเลยปฏิบัติมีแต่ต้องกินยากินยาแล้วก็ประสาท เนี่ย เพราะความไม่เข้าใจ มันไม่รู้ว่านิพพานทุกปัจจุบันมันอยู่ที่ใจรู้จักพอใจเขารู้จักพอ ไม่ใช่ว่าเราไปดูใจมันให้มันว่าง ใจที่มันรู้จักพอ มันก็เลยเป็นความสุขทุกสถานทุกกาลเวลา นั่นแหละคือเรียกว่านิพพานทุกสถานนิพพานทุกกาลเวลาไม่เลือกกาลเวลาสถานที่ถ้าใจรู้จักพอ เอวังก็มีด้วยประการละชนี